สวัสดีครับเพื่อนๆที่ตามรับชมรายการหลังซีเฮนะพบกันในเกม War Robots กันอีกครั้งหนึ่งครับผม ซึ่งคลิปนี้ผมจะมาพูดถึงเจ้า Eiffel ที่โดน nerf ไปเรียบร้อยแล้วนะ ไม่ว่าจะเป็นตัวของไททันเองหรือเป็นปืนก็แล้วแต่นะครับ ก็จะนำภาพเก่าๆแล้วก็มาคุยกันว่าเหตุผลที่มันโดน nerf นั้นเพราะว่าอะไร แต่โดยรวมแล้วบอกได้เลยว่ามันเก่งนะครับผมนะนะเดี๋ยวเขามาคุยกันได้เพื่อนๆคนไหนนะครับผม ที่กำลังลุ้นอยู่ว่าใครจะได้รางวัลนะครับ เป็นไททัน Scavenger แฮมเดลนะครับผมครั้งล่าสุดก็สามารถลุ้นได้เลยในคลิปนี้นะ เดี๋ยวจะขึ้นให้ด้านล่างขวามือเหมือนเดิมเลยครับผม และแน่นอนเพื่อนๆคนไหนที่ต้องการดีเจมก็สามารถนะครับผม กดลิงก์ร้านค้าใต้คลิป แล้วก็เลือกซื้อสินค้าให้เรียบร้อยใส่โค้ด RUNGCH ครับ เพื่อเป็นการสนับสนุนช่องของผมด้วยนะ หรือถ้าใครเติมไม่เป็นสามารถทิ้ง ทักลิงก์ Facebook ส่วนตัวเข้ามาได้ด้วยเช่นเดียวกัน ผมก็จะทำการเติมให้กับเพื่อนๆนะทุกคนโอเค เรามาต่อกันเลยสำหรับเจ้า Eiffel นะครับ เดี๋ยวพอไทเกรดไททันเต็มเนี่ย ผมก็จะนำออกมาเล่นให้เพื่อนได้รับชมกัน แต่สิ่งสำคัญเลยของเจ้า Eiffel ที่โดน nerf ก็คือความอ่า skill นะครับ เรื่องของ skill ที่เพิ่มเลือดทิปนะครับทำให้มันเก่ง แล้วก็ปืนโค้งครับที่ยิงได้อัตรายิงสูงมาก damage รุนแรงเมื่อเปิดใช้ skill นะครับผมก็เลยเป็นสาเหตุหลักๆนะครับ โดยรวมเลยที่ทำให้เจ้า Eiffel ไททันสุดโหดน่าเล่นสุดๆของเรานั้นโดน nerf ไปนะครับก็ภาพที่เพื่อนๆเห็นนี้จะเป็นการเล่นก่อน nerf นะทุกคนนะครับ เพื่อให้เห็นภาพว่ามันแตกต่างกันยังไงนะครับ นะ ภาพก่อน nerf นะครับ เป็นช่วงก่อนที่จะโดน nerf นะทุกคนนะครับ ย้ำอีกทีว่าเป็นช่วงก่อนที่โดน nerf และตอนนี้ผมก็จะขึ้นอ่า รายชื่อผู้โชคดีให้นะครับผมตรงด้านล่างขวามือนี่เลยนะครับนะเพื่อนๆก็สามารถเช็ครายชื่อได้เลย จากการสุ่มนะครับในคลิปวิดีโอทั้งหมดสามคน แล้วก็ผู้โชคดีที่ได้ใน stream ด้วยนะครับ ทั้งหมดสองคนก็ ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับสำหรับผู้โชคดีอ่ะฮะเป็นไงล่ะ เรียกได้ว่าดูสนุกไปด้วยลุ้นได้รางวัลไปด้วยนะครับ แล้วก็ขอขอบคุณสมาชิกทุกท่านด้วยนะครับ ที่ให้การสนับสนุนเข้ามาทุกช่องทางกันเลยทีเดียวนะครับ ก็เรียกได้ว่าขอบคุณกันแบบต่อเนื่องนะนะครับผม ประมาณนี้เลยนะครับ ขอบคุณกันแบบยาวๆไปเลยนะครับ เพื่อนๆทั้งสมาชิกแล้วก็ขอบคุณเพื่อนๆที่โดเนทเข้ามาทาง TrueWallet ด้วยนะครับ ผมก็ขึ้น รายชื่อให้เช่นเดียวกันนะครับ เป็นภาพให้เพื่อนๆได้รับชมกัน ด้านล่างขวามือแบบต่อเนื่องกันไปเลยนะครับ จะได้ แสดงความขอบคุณได้อย่างเต็มที่นะ เพราะว่ามีให้การสนับสนุนเข้ามา ไม่ว่าจะเป็นการสนับสนุนนะครับ ทางด้านการช่วยซื้อจอคอมพิวเตอร์นะครับ ที่ มีหลายๆคนนะครับส่งข้อความมาบอกพี่ผมช่วยสะสมนะครับในการซื้อจอคอมพิวเตอร์แล้วกันนะครับอ่ะก็ขอขอบคุณมากๆนะครับผมอ่าน่ารักจริงๆเลยนะครับ เอฟ ซี ช่องเรานี่มีน้ำใจกันมากนะครับ โอเคฮะมาต่อกันเลยฮะเกมกำลังเดือดนะฮะตอนนี้คอนดอร์กำลังทำหน้าที่อย่างหนักครับเพื่อเก็บเกรดไททันตอนนี้เกรดไททันเต็มเรียบร้อยและตอนนี้คอนดอร์กำลังเผชิญหน้ากับเมาเลอร์และแน่นอนครับมันเป็นอะไรที่อันตรายนะครับถ้าโดนเมาเลอร์เข้าไปสักสองสามดอกเนี่ยนี่ฮะ นะเพื่อนๆจะเห็นว่าตอนนี้นะครับปืนกรดยังไม่ได้โดนปรับนะเลยยิงได้ถี่มากๆนะครับแล้วเรามาดู Eiffel กันครับผมพระเอกของวันนี้ ดูสิว่าความแตกต่างนะครับจากแต่ก่อนกับปัจจุบันนี้มันเยอะขนาดไหนเพื่อนๆก็สามารถแสดงความคิดเห็นได้ในใต้คลิปได้เลยนะนะครับแต่ว่าไม่ต้องเอ่อ อ่าแบบสุภาพนะครับไม่ต้องโหดร้ายเวอร์วังอลังการอะไรมากมายนะเอาแค่แสดงความคิดเห็นที่เรารู้สึกได้ว่าเป็นยังไงนะครับ ผมรู้สึกได้เลยนะครับผมนะ ส่วนตัวนะตอนที่ยังไม่ nerf นะครับบอกได้เลยว่ามันคล่องแคล่วว่องไวรุนแรงนะครับการยิงนั้นรวดเร็วมากๆนี่ปื๊ดหาย ปื๊ดหายก็เรียกได้ว่ายิงกันแบบเลยชิวๆกันเลยทีเดียวนะครับ แต่หลังจากที่ nerf ไปแล้วนั้นก็ต้องเข้าใจฮะนะครับอัตราการยิงของปืนมันก็ช้าลงใช่ไหมนะครับ skill ต่างๆ damage ต่างๆก็ลดลงนะครับเลือดทิปก็ลดลงด้วย นะครับก็เรียกได้ว่า nerf กันแบบเต็มๆกันไปเลยนะครับก็ผมเองเนี่ยยังไม่ได้ลองแบบเต็มๆว่าตอนที่ nerf ไปแล้วเนี่ยจะเล่นได้สักขนาดไหนนะครับก็ยังไม่ได้ลองเต็มๆเนาะเพราะว่าช่วงนี้เป็นการ stream บ่อยครับแล้วก็เก็บจุดสัญญาณกันซะส่วนใหญ่นะครับก็เลยยังไม่ได้เน้น นะครับ อ่าขออภัยด้วยครับผมตอนนี้อากาศเปลี่ยนแปลงอยู่บ่อยๆครั้งนะบ้านก็น้ำจะท่วมแล้วนะทุกคน ก็ไม่รู้ว่าจะได้กลับไปเก็บของน้ำท่วมหรือเปล่าแม่ถ้าไปนี่ต้องงด stream หลายวันเลยนะครับเพราะว่าที่บ้านนั้นเน็ตไม่ดีจริงๆ อาจจะได้ทำแต่คลิปกันเลยทีเดียวโอ้น่าเสียดายนะครับอ่ะคิวกันแบบรัวๆทุกคนนี่ฮะเรียกได้ว่าอยู่ตรงไหนก็ยิงได้ครับนะสบายๆเลยฮะสำหรับเจ้า Eiffel นะครับนี่แหละคือความร้ายกาจนะครับ จึงเป็นที่มาที่ไปครับจึงทำให้ Eiffel นั้นโดน nerf นะครับแต่ก็ไม่ใช่ Eiffel ตัวเดียวนะครับที่โดน nerf และหลายตัวก็โดนเช่นเดียวกันเป็นการปรับสมดุลประจำนะครับอยู่แล้วนะก็เป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆครับถึงมันจะโดน nerf ยังไงนะครับเราก็ปรับแต่งให้มันเล่นได้อยู่ดีนะเพราะว่าเรานั้นได้ หามันมาแล้วนะครับคือมีมันแล้วต้องใช้นะครับ อะไรประมาณนี้นะครับสวยๆก็เลยทีเดียวครับเกมนี้ถือว่า Eiffel ทำงานได้ดีมากๆคิวแบบรัวๆนะครับ ใครก็ต้านทานไม่อยู่และแน่นอนครับตอนนี้สูสีจัดนะครับผู้เล่นของเราก็เหลือน้อย นะครับ ผู้เล่นฝั่งตรงข้ามนะครับดูเหมือนจะเหลือเยอะกว่าเราครับแต่เราก็ยังคิวรัวๆครับผมนะนี่ฮะคิวตัวเล็กตัวน้อยไปเรื่อยครับจังหวะไหนที่อยู่ในรัศมีของปืนนั้นเจ้า Eiffel สามารถเก็บได้หมดฮะเมื่อถึงขั้นอันตรายก็สามารถสไลด์หนีได้อย่างทันท่วงที skill นะครับผมเป็น skill ขั้นเทพกันเลยทีเดียวสำหรับหุ่นตัวนี้นี่ฮะบินอีกแล้วนะครับพอตอนบินปุ๊บเนี่ยจะเพิ่ม damage เพิ่มขึ้นกับปืนที่โผล่มาอีกสองปืนนะทุกคนนี่ฮะรวมทั้งหมดห้าปืนกันเลยทีเดียวครับปกติมีสามพอบินจะมีเพิ่มมาอีกสองครับโอ้โหแล้วก็เรียกเลือดทิพย์มาจากยานแม่นั่นเองสบายๆครับแบบนี้สวยๆกันเลยทีเดียวยิงไปครับนี่แบบนี้เลยฮะใครก็ตามที่อยู่ในรัศมีของปืนครับเรายิงแบบสบายไม่ต้องเสี่ยงโค้งกันไปเลยนะครับแฟนๆ Eiffel ก็คงจะ fail กันน่าดูนะครับผมนะช่วงนี้ก็ลองปรับเปลี่ยนดูครับนะว่าเป็นยังไงอึบอึบติดติดยิงไม่ได้ครับผมนะตอนนี้ศัตรูเหลือสองตัวแล้วนะครับย้ำอีกครั้งนะครับผมนะผมได้ประกาศรายชื่อไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็ขอแสดงความยินดีนะครับผมกับผู้โชคดีทุกท่านแล้วก็สมาชิกด้วยนะครับที่ได้รับของรางวัลกันนะครับก็เป็นสิทธิพิเศษนะครับของสมาชิกนะครับที่ได้ลุ้นรางวัลกันบ่อยครั้งหน่อยนะครับอ่าประมาณนี้เลยปึ๊บปึ๊บยิงไปสบายสบายแล้วฮะเหลือตัวเดียวแบบนี้ไม่มีปัญหาแน่นอนครับสำหรับเกมนี้เราก็สไลด์มายึดจุดสัญญาณแบบชิวๆครับผมนะแบบนี้เลยนะครับอ้าวแตกซะแล้วถ้าทันไหมเนี่ยจะได้ยึดไหมจุดนี้จะได้ยึดไหมปึ๊บปึ๊บจะได้สักจุดหรือเปล่าอ้าวได้อยู่เหมือนกันทุกคนนะครับศัตรูนั้นยังลงตัวอยู่ครับก็โอเคนี่ฮะฟืบอยู่ตรงไหนก็ไม่รอดนะครับอย่างที่บอกขอให้อยู่ในรัศมีของปืนครับได้คิวอีกแล้วนะเกมนี้ก็จบลงเป็นที่เรียบร้อยครับไม่มีปัญหาแต่อย่างใดก็คิวกันแบบรัวๆไปเลยก็หวังว่าเพื่อนๆคงจะมีความสุขแล้วก็สนุกกับเกมในช่วงนี้กันด้วยนะแล้วก็เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าเลยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ผมต้องลาไปก่อนบ๊ายบายสวัสดีครับผมแม่ชนะเรียบร้อยคิวแบบรัวๆกันเลยทีเดียว